กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวหนึ่งใน skin legendary ใหม่ของปืน CR ห้าสิบหก Amax ในซีรีส์หมอกาดำเอาละเราก็มาดีกว่าผมว่าในส่วนของ skin ซีรีส์ใหม่นี้ตัวปืน skin จะน่าสนใจและก็น่าใช้งานมากขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย โดยสำหรับของรางวัลหลักในดอนี้ผมแน่นอนอยู่แล้วก็จะเป็น skin ใหม่ของ CR ห้าสิบหก Amax ครับผม <laughs> เป็น skin ที่แบบโทนดำทะมึนมาเลยครับผมหาใครชอบ skin ที่แบบดูมืดๆทะมึนทะมึนชั่วร้ายชั่วร้ายเนี่ยก็ skin นี้ตอบโจทย์เลย ทั้งฝั่งของตัวละครนะผมก็จะเป็นตัวละคร Witch Doctor ในซีรีส์หมอกาดำครับผม ก็ง่ายๆว่าโทนทีมนี่คือ scp ศูนย์สี่เก้า เลยชัดเจนเลยผมมาขนาดนี้แบบโคตรเท่นะอ่าถ้าใครชอบตัวละครแบบเท่ๆครับผมบอกเลยตัวนี้เท่แน่นอน ในส่วนของเสริมอื่นๆก็จะมี skin ของปืน จี เค เอส อ่าพวกโชเวลผมรายใหม่ ตัวระเบิดเทอร์ไมต์ ตัวโดดร่มครับผมในโหมดของ Battle Royale อ่ารถถังลายใหม่นี่ก็ถือว่าเฟียวไม่เบานะเป็นสีดำเขียว Calling Card อ่าประจำตัวละครตัวนี้ แล้วก็พวกสเปรย์ผม legendary ที่มีภาพเคลื่อนไหวนี่กำลังแบบฉีดยาแบบปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดเลยอ่าแล้วก็จบท้ายด้วย emote ท่าใหม่ มาเพราะฉะนั้นผมเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่าอันนี้ก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมผมใครมีคูปองหนึ่ง ซี พี ทองก็สามารถใช้ได้แล้วก็ให้แนะนำเปิดก็คงยังแนะนำว่าสุ่ม สี่ถึงหก ครั้งอ่าเป็น rate กำลังดีผมราคาไม่แพงจนเกินไป นี่แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดวงดีผมก็ตัวละครออกอ่าหรือถ้าเกิดโชคดีกว่านั้นก็จะมีในส่วนของลดราคาเพิ่มเติมให้อีกด้วยนะ rate การออกนี่ก็ย้ำเหมือนว่ามันอยู่ที่ดวงจริงครับผมถ้าคนมันจะดวงดีมันก็ออกเลยอ่าถ้าคนมันจะดวงไม่ดีก็เหมาอ่าประมาณนี้ แต่สำหรับรอบนี้ของพี่ลิงครับผมนี่รอบที่สี่แล้วนะออกไหมยังยังยังคงเงียบอยู่ครับผม ครั้งที่ห้าของเราห้าร้อย ซี พี ครับผมครึ่งทางแล้วเฮ้ยแต่ของดีเจนออกแล้วนะ ครั้งที่หกครับผมแปดร้อย ซี พี เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นเหมือน cutscene ปืนใช่ปืนจริงๆแต่ว่า ยังไม่ใช่กระบอกที่อยากได้ ครั้งที่เจ็ดน่าจะเป็น calling card ป่ะอ่าใช่ calling card จริงครับผมครั้งที่แปดอ่าพันเจ็ดน่าจะเป็นตัวโชเวล อ้าวไม่ใช่ครับผมเป็นหมอกาดำ เอส ซี พี มาครับผมเฮ้ยถือว่าออกก่อนมาตรฐานนะปกติจะออกประมาณครั้งที่เก้านะแต่โดยส่วนมากพี่ลิงว่ากระดานเนี้ย คนเปิดส่วนใหญ่นะลอยแล้วประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเปิดหาตัวละครมากกว่านะเพราะบอกเลยว่าตัวละครแม่งโคตรเฟี้ยว ครั้งที่เก้าครับผม สองพันห้าร้อย ซี พี โชเวลแน่นอนดูทรงนี้เฮือแล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบ สามพันห้าร้อย ซี พี ก็มาได้ผมกับ skin ใหม่ของปืน CR ห้าสิบหก AMAX ที่มาคู่กับซีรีส์หมอกาดำ สรุปอ่าสำหรับกระดาน Legend ใหม่ผมของ SCP ศูนย์สี่เก้า เนี่ยจะต้องใช้ ซี พี เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบ ซี พี ผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดวงเกลือผมต้องเปิดครบทั้งหมด สิบ ช่องนั่นเองอ่าก็ประมาณนี้เลยผมสำหรับ เอส ซี พี นะ ในส่วน gameplay model ของตัวละครนะผมโอ้โหบอกเลยว่ารายละเอียดโอ้โหมาจัดเต็มมากสมแล้วผมที่เป็น scp ศูนย์สี่เก้า นะคือแบบยาเต็มตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินเต็มตัวเลยพร้อมจะเก็บฆ่าศัตรูทั้งหมดนะผมนี่ใครที่โดนฆ่านี่ก็จะติดเป็นป้าย tag กับผมเอาไว้ตรงผ้าคลุมด้วยนะก็คือแบบว่าเก็บรายละเอียดดีมาก และสำหรับโมเดล gameplay ของตัวปืนนะผมอ่าสำหรับปืนในซีรีส์นี้ผมก็จะเป็นแบบโทนสีดำเขียวผมนี่ดูแบบโบราณโบราณนิดนึง scope อ่าถ้าเกิดว่าเทียบกับปืน CR ห้าสิบหก ก็ผมก็ถือว่าโอเคดีกว่าเกณฑ์ที่เป็น common ระดับมาตรฐานนะผมถือว่าใช้ได้มีตัวช่วยเล็งโฟกัสด้วยนะนิดนึงครับผมเป็นสีเขียวๆแต้มหน่อย เวลาฆ่าศัตรูได้ผมศัตรูเนี่ยก็จะเหมือนกับโดนหมอกกับผมกลืนกินแล้วก็หายไปในทันทีนะนะถ้าจะเรียกว่าตายปุ๊บเนี่ยกระจายกลายเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยผมแบบสวยๆนะถือว่าใช้ได้เลยเอาไว้ป่วนศัตรูได้ดีผมเพราะว่าเวลาเป็นหมอกเนี่ย สังเกตว่าตัวเอฟเฟกต์ของหมอกเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างอยู่พอสมควรนะถ้าศัตรูเดินชิดๆกันเนี่ยก็คือจะแอบมองเห็นยากขึ้นนิดนึงจังหวะนึงสักเกือบๆสองวินาทีนะก็แอบใช้ได้เลยในเรื่องของการป่วนศัตรู โดยสำหรับ gameplay การใช้งานของตัวปืน CR ห้าสิบหก AMAX เนี่ยตอนนี้ก็จัดได้ว่าเป็นปืนที่อยู่ใน tier แบบกลางๆนะผมอาจจะไม่ได้เด่นมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกันแล้วในหมวด เอ็ม พี เนี่ย กาอูก็น่าจะยังค่อนข้างที่จะดูเด่นกว่าหรือว่า ดี อาร์ เอช เนี่ยค่อนข้างที่จะดูเด่นกว่าในเรื่องของการ kill ด้วยกระสุนสามนัดเท่ากันนะผม เพราะว่า ซี อาร์ เนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงก็คือเวลายิงไกลเนี่ยความแม่นมันจะค่อนข้างแอบ drop พอสมควร ก็ไปเน้นพึ่งในเรื่องของเล่นปืนอื่นที่เน้นแบบ damage จ๋าๆเลยน่าจะค่อนข้างดีกว่าใน patch นี้นะ แต่สำหรับกระดานนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจอาจจะไม่ใช่ตัวปืนก็ได้ผมแต่ว่าเป็นตัวละครมากกว่าอ่าโดยความคิดของพี่ลิงเพราะว่าตัวละครมันเท่นั่นเองงง <laughs> นานๆนะผมจะมีตัวละครเท่ๆแบบหลุดแบบนี้มาสักทีหนึ่งนะเออก็น่าตอบโจทย์อยู่โดยเฉพาะโทนที่เป็นแบบสีดำๆใครที่ชอบเล่นสไตล์แบบนินจานินจาผมไปแอบในจุด dark zone เนี่ยแล้วก็กดหมอบนอนรอเนี่ยคือผ้าคลุมเนี่ย มันดำมิดมากเลยนะเวลาไปอยู่ตรงมืดๆนี่คือมันมิดจริงๆนะ ถือว่าของดีเลยผมสำหรับตัวละครตัวนี้สำหรับคนที่ชอบเล่นตัวละครสีดำๆนะและก็เข้าประมาณนี้สำหรับการรีวิว Lucky Draw ใหม่ผมก็เพื่อนๆคิดเห็นกันบ้างเกี่ยวกับกระดานนี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พิมพ์กันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และก่อนจากไปใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้นี้และก็เกลือดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสวัสดีต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ
One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door.
Hunter killer drone ready for deployment.
Then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door.
Predator missile on standby.
Then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Then you have magic. One comes around one today,
Keep on the
they don't see things the same.
Sentry gun ready to deploy.
Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic.
Friendly airstrike incoming.